เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภะควาภารานาสิยังวิหารติอิสิปะตะเนมิคทายเปนตะละโขภะควาปัญจาวัคคิเยพิกขุอมันเตสิเทวมเมพิกเวอันตาปรัาชิเตนะน,นาเสวิตาพาโยจายังกเมสุกมะสุขันลิกานุโยโคหิโนคโมโปทุชฉชะนิโกอนาริโยอัตะ อนัตถสันหิโตโยจายังอัตตลิกะมะนานุโยโขทุกโขอ,อนริโยอนัตถสันหิตโตเอเตเตพิกเวอุพโภอ,อันเตอนุปมะปะคัมมะมัชชีมาปฏิปทาตถาคาเตนะอภิษ อภิสัมพุทธ,ธาจักขู่การณียนะาการณีอุปสาสมายะอภิญญาสัมโพธายะนิพานายะสังวัตติกะตมาจักส,สาภิขเ,เวมชิมาปฏิปฏาทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธ,ธาจักขู่การณียนะาการณีอุปสาสมายะอภิญญายสัมโพธายะนิพานายะสังวัตติอัยมะ เมวะอริโยอัตถังคิโกมะโขเสรยะทีท้งสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัมโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวายามสัมมาสมาติสัมมาสมาธิอะยังโขสาพิกเวมันที่มาปฏิปทาตถาคตเณอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณะกรณีอุปสมายะอภิญญาสัมโพธายะนิพพานญะสังวัตติ อิทังโขปนะพิกเวทุกขังอริยสัจจังปชาติปิทุกขาชาระปิทุกขามารนัมปิทุกขังโสกปริริเทวะทุกขะโทมัตนะสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปีเยหิวิปโยโคทุกโขยมปีฉังนระพติตัมปิทุกขังสังคิตเตนะปัจจุบทานักขันธาทุกขา อิทังโขปะนะพิกเวทุกขสมุทยโยอริยสัจจังยายัางตันหาโปโนพระวิกานันทิราคะสหคตาตันตาระตันตาราพินันทีนีเสยยะทีทางกามตันหาภวะตันหาวิภวะตันหาอีทงองังโขปะนะพิกเวทุกขะนิโรโธอริยสัจจังโยตัสสาเยวะตันหายะเอเสสะวิราคะนิโรโธจาโคปนิสัต สักโคมุติอนาลโยอิทังโขปะะภิกขเวทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอาเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโขเสยยะทีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมตโตสัมมาอาชิวสัมมาวายมสัมมาสัมสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติ เมพิขเวบุเพอนานุสุดเตสุทธเม,มสุดจากคุงอุทาปาธิยานางังอุทาปาธิปัญญาอุทาปาธิวิชาอุทาปาธิอารโรโกอุทาปาทิตังโข ปณิทางทุกขังอริยสัจจังปริญเยยยันติเมพิขเวบุคเพอนันุสุเตสุทธเมสุจกคงอุทาปาติญาณังอุทาปาติปัญญาอุทาปาติวิชาอุทาปาติอารโรโกอุทาปาติตังโขปณิทางทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมพิขเวบุเพอนันุสุเตสุทธเมสุจกคุงอุทาปาติญาณังอุทาปาติปัญญาอุทาปาติวิชาอุทาปาติอารโรโกอุทาปาติ อีทางทุกขสมุทโยอริย uh, ส uh, ัจ uh, จันติเมพิคเวปุเพอนันุสุเตสุทธเมสุจักขงอุทาปาทิญาณุทาปัิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปัติอาโรโกอุทาปัติตังโขปนิทางทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะหะตัมพันติเมพิคเวบุเพอนันุสุเตสุทธเมสุจักขงอุทาปัติญาณุทาปัติปัญญาอุทาปาติวิชาอุทาปาติอาโรโกอุทาปัติตังโขปนิทางทุกขะสมุทยโย อริยสัจจังปรีนันติเมพิขเวบุพเพอนานุสุตเตสุทธเมสุตจักขุงอุทาปาทิยานัอุทาปาธิปัญญาอุทาปาติวิชาอุทาปาธิอาโรโกอุทาปาติอิทังทุกขานิโรธอริยสัจจันติเมพิขเวบุพเพอนานุสุตเตสุทธเมสุตจักขุงอุทาปาติยานังอุทาปาติปัญญาอุทาปาติวิชาอุทาปาติอาโรโกอุทาปาติ ตังโขปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกาตามพันติเมภิกเวบุเพอนันุสุตเตสุตทธเมสุทจักุงอุทาปาทิญานังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอารโกอุทาปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจ ฉิกะตัน um ต um ok ิเมพิขเวบุเพอนันุสุดเตสุทธเมสุจจขุงอุทบาทิยางอุทบาทิปัญญาอุทบาทิวิชาอุทบาทิอาโรโกอุทบาทิอิทธังทุกขานิโรธคามินนปฏิปทาอริยสัจจันติเมพิขเวบุเพอนันุสุดเตสุทธเมสุจจขุงอุทบาทิยานงอุทบาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทบาทิอาโรโกอุทบาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรธขามินนปฏิปทาอริยสัจจังพาเวตัพันติ เมพิกเวบุพเพอนานุสุตเตสุทธเมสุจักขงอุทาปาติยานังอุทาปาติปัญญาอุทาปาติวิชาอุทาปาติอาโรโกอุทาปาติตังโขปนิทางทุกขานิโรธคามินีปฏิปิทาอริยสัจจังภาวิตันติเมพิกเวบุพเพอนานุสุตเตสุทธเมสุจักขงอุทาปาติยานังอุทาปาติปัญญาอุทาปาติวิชาอุทาปาติอาโรโกอุทาปาติยาวะ กีวัจจะเมพิกเวอีเมสุจตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปฏิว,วัฏทังทวาททวาทสการังยะถาภูตังยานะทัศนังนะสุวิสุทธังอโหสิเนวตาว,วาหังพิกเวสัเทวะเกโลเกสเมละเกสัมาละเกสัพัมเกส,หเกสัะกสะหมะมนะ ภามะนิยาปะชายาสะสเถวานุสายะอนุตรังธรรมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงยะโตจัขโเมพิขเวอีิเมสุจตูสุอริยาสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยะถาภูตังยานณทัสานาังสุวิสุถัง อาโหสีอถา,าหังพิกเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพาม,มะเกสัตสมณะพามะนิยาบาชายาสะสเทวามนุสัยะอนุตลังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญญายาสิงอนายานันจปนณะเมทัสนังโอทภาปาอ,อิกุปปาเมวิมุติอยะมันติมาชาตินติธานิ นุณะโวติอิทะมะโวจะพคะกวาอัตตมะนาปัญจะวัคคียาภิกูพภควะภาสิตังอภินันทุงอีมัสมินจะปะนานะเวยยกรานะสมิงพัญยมามณีอายสมโตโกธัญสสะวิระชังวีตะมะรังธรรม,มาจักขุงอุทปาธิยังกินจิสมุททะธรรมังสัมพันธังนิโรธธรรมมันติ ปวัติเตจกักพภัคกตาธรรมาจักเกปุมมาเทวาสัทธมนุษสาวสุงเอตัมภัควตาภารานาสิยังอิสิปตเนมิคาทายอนุรุตังธรรมาจักกลางปวัติตังอัปะติวติยังสม,มเนนะวาพมเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพามมนาวา เกนะจิวาโลกัสเมนติภุมมานางเทวานางสัทธวังสุตวะจตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุษสาเวสูงจตุมหาราชิกานางเทวานางสัทธังสุตวะตาวะติงสาเทวาสัทธมนุษสาเวสูงตะวะติงสานางเทวานางสัทธังสุตวะยามาเทวาสัทธมนุษสาเวสูงยามานางเทวานางสัทธังสุตวะตุสิตาเทวาสัทธมนุษสาเวสูง ตุส ند, ini, lei, même, ีตานางเทวานางสัตว์ทางสุตวานิมานารตีเทวาสัทธมนุสสาวสุงนิมานารตีนางเทวานางสัตว์ทางสุตวาปรานิมิตตวะสวัตตีเทวาสัทธรมนุสสาวสุงปรานิมิตตวะสวัตตีนางเทวานางสัตว์ทางสุตวาพมมกายิกาเทวาสัท สัทธามานุสาเวสิสงเอตมัมภคะวตาภารนาสิยังอิสิปตเนมิกขทาเยอนุตารังธรรมะจักกลางปรวติตังอปวติยังสมะเนนะวาพรมนเนนะวาเทเวนะวา,ามาเรนะวาภามมนาวาเกนะจิวาโลกะสมินติอิติหะเตนะคัเนตนเตนะมุหุตเตนะยาวะพรมะโลกาสะโทอับพุทธขันจิอายันจะ ทาสะหัดสีโลกทธาถุสังกัมปิสัมปกัมปีสัมปะเวทิอปามาโนจะโอราโอุภาโสโลโกเกปาตุระโหสิอติกัมเมวเท,วา,าทวานังเทวานุภาวังอัทโคภะขวา,านาังอุทานสิัญญาสิวะตะโพโกทันโยอ,อัญญาสิวะตะโพโกทันโยติอิติหิทางอายสมะโตโกทันยัสอา ัญญากทธันโยเตวะวนามังอโหสีสิ